สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยอดเชฟไทยเช่นเคยนะครับ 10 โมงเช้าทาง Facebook หรือ YouTube นะครับ วันนี้ครับเมนูที่ทุกคนต้องเรียกว่ามันแสนง่ายใกล้ตัว พอพูดต้มยำเราก็รู้ต้มยำใช่ไหมแต่กลายเป็นต้มยำปลากระป๋องอีก เอาเครื่องปลูกไว้นอกรอบรั้วที่บ้านเนี่ยนะหยิบปลากระป๋องมาก็เปิดแล้วก็ทำต้มยำได้เลยโอ้โหสบายมากเลยแล้วสดชื่นใจด้วย มีอย่างนี้ครับ ผมใช้ เครื่องต้มยำข่าตะไคร้นะครับใบมะกรูด ผักใบเขียวที่เราจะต้องใส่ก็คือผักชีใบเลื่อยกับผักชีไทยนะครับแล้วก็มีหอมแดงหน่อย แล้วก็พริกขี้หนูสวน แล้วก็ปลากระป๋องผมใส่เห็ดฟางไว้ด้วยนะครับเอาละครับผมเริ่มจากการเตรียมผักก่อนนะครับ ก็คือเรามีข่า นะครับผมล้างเรียบร้อยผมหั่นแว่นแบบนี้ใครที่ชอบข่าอ่อนแล้วกัดแล้วเจอเป็นแว่นๆเงี้ยก็ทำอย่างผมได้เลยนะครับซอยเป็นแว่นๆแบบนี้ จะได้เคี้ยวได้หมด จริงก็ไม่ต้องใช้เยอะมากนะครับข่ากลิ่นมันจะดับคาวเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเผื่อคาวกับปลาหน่อยนะครับตะไคร้ครับ ตะไคร้ก็อยากให้เคี้ยวก็เลยต้องซอยหน่อยครับ ก็ซอยบางเท่าที่อยากจะบางได้นะครับไม่ต้องบางจนแบบหั่นนิ้วนะครับ นี่ เราได้ของเราแล้วผมก็จะ ใส่จานไว้ ข่าตะไคร้ ใบมะกรูดครับ ก็ฉีกได้เลยถ้าชอบอยากจะซอยเป็นเส้นก็ได้นะครับแต่ว่า เด็ดเป็นชิ้นๆแบบนี้จะดีกว่า กินเส้นๆแล้วเดี๋ยวบางทีอาจจะมองเหมือนเส้นผมอยู่ในต้มยำเสร็จแล้ว เราก็จะมีนี่ครับ ภาษีอย่างนี้ล้างแล้วนะครับ หัวเล็กถ้าได้เห็ดที่เป็นหัวเล็กๆก็ ไม่ต้องหั่นเลยทั้งหัวเลยก็ได้นะครับ อันนี้ใหญ่หน่อยเคี้ยวไม่ไหว ชิ้นใหญ่ไปก็หั่นหน่อยครับจริงเห็ดฟางนี่มันเหมาะที่สุดเลยที่จะ ทำต้มยำเนี่ย สุดยอดสุดแล้วใส่หมดเลยเนี่ย เสียดาย โอเค นี่ครับผักชีใบเลื่อยของเรา หั่นหยาบหน่อยนะครับ เพื่อจะให้เคี้ยวเจอ นี่ พักไว้ที่นี่ผักชีครับ ผักพวกนี้ผมจะไม่ผสมกันไปนะครับเพราะว่าเราอยากจะได้เขา ให้มีกลิ่นหอมตอนสุดท้ายครับเพราะนั้นเราจะใส่เขาสุดท้ายเลย นี่โอเคเดี๋ยวจะได้ดูกัน อันนี้ได้แล้วนะครับแล้วก็มี ผักใบอีก2ชนิด ซึ่งแน่นอนว่าทุกครั้งที่บอกผักใบเนี่ยก็จะเป็นผักที่เวลาใส่ลงไปในซุปแล้วต้องกินเลยถึงจะอร่อยสุดครับ ทีนี้พริก เหมือนกันอย่าเพิ่งตำนะครับให้ใกล้ๆก่อนแล้วก็ค่อยตำแล้วก็ใส่กันไปในตอนซุปบางครั้งเนี่ยต้มยำก็ปรุงนอกหม้อเนี่ยแสดงว่าความร้อนในหม้อร้อยเต็มคือน้ำเดือดนี่100 องศาอยู่แล้วพอมันเดือดพล่านเราก็ยกลงแล้วก็ปรุงเลยอย่างนั้นก็เรียกปรุงนอกหม้อก็หอมอีกแบบหนึ่งนะครับจะได้พริกที่หอมไม่ต้องไปเคี่ยวนานอยู่ ในความร้อน100 องศาตลอด เยอะหน่อยครับแซ่บๆทีนี้ได้พริกแล้วผมยังไม่ตำนะครับหอมแดงเดี๋ยวผมตำหน่อย บุบๆหน่อยครับหอมแดงบุบๆ นี่ หอมแดงบุบ เดี๋ยวเอาใบมะกรูดมาทีนี้ใบมะกรูดต้องการความเขียวเหมือนกัน หอมแดงไปนี่ งั้นท่านผู้ชมเวลาแยกจะได้ แยกได้สบายครับ ว่าเราต้องการอะไร เพื่ออะไร นี่นะครับ เราได้คล้ายๆอย่างนี้กันแล้วนี่องค์ประกอบของเขาพริกอยู่นี่เดี๋ยวผมตำตามหลังนี่ เรียบร้อยนะครับน้ำครับ โอเค น้ำเรียบร้อยนะครับปลากระป๋อง แล้วก็นี่ครับ อยากจะใส่รากผักชีลงไปด้วยเปิดไฟเสร็จแล้วกำลังที่จะ มีอย่างนี้ผมใส่หอมแดงก่อนเลยครับเพราะอยากจะให้หอมแดงเขาเปื่อยๆหอมๆอยู่ในนี้ ข่าตะไคร้เก็บไว้ที่หลังหน่อยน้ำปลาน้ำมะนาวลืมของรักไปไม่ได้น้ำมะนาว ขาดไม่ได้เลยโอ้โหมะนาวทูนเกล้านี่ไร้เม็ดจริงๆนี่ ลูกที่3เผื่อไว้เอาละครับน้ำเราเดือดแล้วสำหรับที่เราใส่รากผักชีกับหอมแดงนะครับ เดือดแล้วผมจะใส่ตะไคร้นะครับแล้วก็ เห็ด ลงไปปิดไฟก่อนร้อนมือ นี่ปิดไฟมันยังเดือดเลยหม้อนี้ดีมาก เดี๋ยวพอเดือดปุ๊บเนี่ยแสดงว่าทุกอย่างได้ที่แล้วนะครับเห็ดก็จะสุกเดี๋ยวผมใส่ปลากระป๋องไม่ต้องไปหั่นเลย เล่นทั้งท่อนอย่างนี้เลยครับลดไฟหน่อยใส่ปลาลงไปก่อนครับ ปลากระป๋องของเรา แล้วเราก็ ใช้ซอสให้หมด ทีนี้ก็ปล่อยเขาเดือดนะครับระหว่างที่เขาเดือดเนี่ยผมเตรียมพริกก่อนครับใส่ลงไป ผมเอามะนาวบีบลงไปนิดนึง เอาละครับแค่นี้พอ ผมพักไว้แล้วผมเอามะนาวใส่ไว้หน่อยๆแล้วครับน้ำปลา เอามารอไว้หน่อย เมนูง่ายประจำบ้านเนี่ยผมว่าซดกันชื่นใจทั้งครอบครัวถ้าไม่ใส่พริกนะแต่ถ้าใส่พริกก็ผู้ใหญ่หน่อยนะครับโอเคนะครับปรุงรสครับน้ำปลามา ผมลดไฟจริงๆก็ใช้ไฟอ่อนไว้เลยครับ โอ เค มะนาว คือผมจะใช้ตวงนิดนึงนะครับ <laughs> ใช้เท่ากัน 1 1 แล้วก็ค่อยชิมครับ 1 1 yes เสร็จแล้วนี่ครับ ผักใส่ลงไปเครื่องสมุนไพรหอมๆของเราครับ เสร็จแล้ว กดให้จมน้ำแล้วก็พลิกครับ อย่างนี้เหมือนกับปรุงนอกหม้อเหมือนกันนะความร้อนระอุเนี่ยใช้ได้เลย แต่ว่า เดี๋ยวต้องชิมครับ เพิ่มอีกนิดนึงครับ นี่ครับ จานสำเร็จของเรา เรียบร้อยครับ โอ้โห นี่เลยยกไม่ได้ท่านผู้ชมดูตรงนี้นะครับนี่เลยครับ ต้มยำปลากระป๋องเดี๋ยวมาชิมกันครับ เรียบร้อยอยู่ตรงนี้แล้วครับท่านผู้ชมครับต้มยำปลากระป๋องเมนูบ้านๆเมนูคู่ใจเมนูที่มีประจำอยู่ในครัวนี่แหละครับแต่เดี๋ยวต้องชิมก่อนละครับเพื่อจะบอกรสชาติท่านผู้ชมครับอย่างน้อยต้องมีปลาด้วยนะครับ ไม่มีกลิ่นคาวปลานะครับแล้วก็ไม่ใช่ว่ากลิ่นปลากระป๋องนี่โดดเป็นปลากระป๋องนั้นไม่ใช่นะครับเพราะเรามีน้ำเห็นไหมครับแล้วก็เอาซอสมะเขือเทศของเขาเนี่ยใส่ลงไปผสมในน้ำเนี่ยทำให้รสชาติกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นนะครับไม่ต้องใช้สต๊อกใช้แบบนี้อย่างที่ผมทำนี่แหละครับความหวานของหอมแดงนะครับความเค็มของน้ำปลาที่ใส่เท่าๆ1ต่อ1นะครับน้ำปลา1ส่วนกับมะนาว1ส่วนเท่ากันแล้วก็ใช้ปลากระป๋อง2กระป๋องครับเห็ดปกติแล้วก็ใช้เห็ดอะไรก็ได้ตามใจแต่ผมว่าชอบเห็ดฟางกับต้มยำอยู่แล้วนะครับแล้วก็ปรุงเหมือนกับจะนอกหม้อนะครับเมื่อกี้เนี่ยเดือดพล่านๆปิดไฟแล้วก็ปรุงผมก็ตบท้ายด้วย ความร้อนอีกนิดนึงครับ เพื่อที่ให้กลิ่นน้ำปลาเขาจะได้หอมขึ้นนะครับ กับพริก โอ้นี่สุดยอดเลยครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับเมนูพื้นบ้านเมนูที่ติดบ้านประจำแล้วก็เป็นเมนูคลาสสิกคือต้มยำนี่แหละครับมาฝากท่านผู้ชมกันครับ คิดถึงปลากระป๋องไม่ใช่ยำอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้เปิดมาแล้วยำอย่างเดียวทำต้มยำจะใส่ผักลงไปเพิ่มอะไรได้หมดเลยนะครับ เอาละท่านผู้ชมครับ หมดเวลาอีกแล้วนะครับสำหรับรายการยอดเชฟไทยวันอาทิตย์นี้ครับติดตามยอดเชฟไทยวันเสาร์ 10 โมงเช้าวันอาทิตย์ 10 โมงเช้าเสาร์อาทิตย์เนี่ย 10 โมงเช้าหมดเลยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับติดต่อสื่อสารกันทาง Facebook ได้เลยนะครับเมนูอะไรก็ตามที่ยังค้างคาใจยังไม่ได้ทำให้ดูติดต่อกันมาเลยนะครับแล้วเราจะทำให้ท่านผู้ชมได้ดูครับเอาละครับวันนี้ลานะครับพบกันใหม่วันเสาร์หน้า 10 โมงเช้าสวัสดีครับ